สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ห้าราศีรวยเปรี้ยง เพราะปากเป็นเอก คลิปนี้นะคะ แอดมินอยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่าน มาร่วมเปิดดวง ห้า ราศีที่มีเกณฑ์รับเงินเข้ากระเป๋าตุงเลยล่ะค่ะ เพราะท่านเหล่านี้จะมีโชคมีลาภจากคำพูด หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สำหรับ ห้า ราศีที่จะรวย มีเกณฑ์รับเงินเข้ากระเป๋าตุงตลอดช่วงนี้นะคะ จะมีราศีไหนบ้างนั้น พร้อมมาเปิดดวงกันตามนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ ชาวราศีเมษสามารถเป็นไปตามคาดการณ์ หยิบจับเงินได้อย่างต่อเนื่อง การเจรจาการติดต่อ เป็นที่น่าพอใจ ความขยันความเอาใจใส่ การติดตามงานไม่ขาดช่วงขาดตอน ส่งผลมาถึงการเงินที่ไหลลื่นคล่องตัว อิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้าเลยค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีพฤษภ ท่านที่ทำธุรกิจการค้าการขายจะเริ่มเห็นผลงาน ผลต่างตอบแทนมีมากกว่าเดิมอีกแล้วค่ะ หรือท่านที่ทำงานประจำ โอกาสที่รุ่งเรืองก็เด่นเห็นชัด รักษาคุณภาพมาตรฐานของตัวเองเอาไว้ ถือเป็นเรื่องที่ดี โอกาสดีๆที่มีเข้ามาในช่วงเวลานี้ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเวลานี้มีโอกาสมีช่องทางที่จะมีรายรับ การเงินที่ดีขึ้นมากกว่าที่ผ่านมา การติดต่อการเจรจา คู่สัญญาให้ความเชื่อถือไว้วางใจ ถ้าการเงินคล่องมือไม่ติดขัด ความสบายใจไม่เครียดไม่ขุ่นอารมณ์ การงานโฟลว์นะคะ งานเงินก็จะฟูตามค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีธนูเลยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานให้ดีมากยิ่งขึ้น การเงินก็จะมีเพิ่มเติมให้อุ่นใจมากกว่าเดิม แต่ก็ยังมีการใช้จ่าย มีกำลังซื้อ เดินห้างหยิบสิ่งของได้หนักๆมือ ถึงจะไม่เหลือเก็บ แต่การเงินก็ไหลลื่นคล่องตัว มีความน่าพึงพอใจมากเลยล่ะค่ะ มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ในช่วงนี้การเงินไม่เป็นปัญหาให้วุ่นวายหนักใจมากนัก เริ่มดีขึ้นดีขึ้น อย่างเห็นเป็นรูปธรรม ผลของรายรับคล่องตัวคล่องมือ สัญญาณดีแบบนี้ ความมั่นใจความสบายใจก็มีมากขึ้น อย่าหยุดยั้งก้าวเดินไป เป้าหมายมีเอาไว้ให้วิ่งชนนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ห้า ราศีที่มีเกณฑ์รวยเปรี้ยง เพราะปากเป็นเอกนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ